ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา ชี้ทางสว่างแก่เราทั้งหลาย ในหัวข้อธรรมเรื่อง มารคือใคร ใครคือมาร พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมแก่เราทั้งหลายดังนี้ว่า พระยาธรรมเอ๋ย เจ้าจงสดับฟังธรรมนี้เถิด แล้วจงนำธรรมสั่งสอนนี้ไปเผยแผ่เผยแพร่ให้แก่บุคคลที่กำลังทำตัวทำตนให้เป็นมาร มารที่คอยก่อกวนจิตใจของผู้อื่น ให้มีแต่ความวุ่นวาย มีแต่ความทุกข์ และทำให้ผู้อื่นนั้นต้องพลอยสร้างบาปสร้างกรรมไปเรื่อยๆนั้นเถิด พระยาธรรมเอ๋ย มารคือความชั่วทั้งหลาย มารคือผู้ที่ ยั่วยุลอกหลอกหลอกตาหลอกใจผู้อื่น ให้เขานั้นกระทำสิ่งที่ไม่ดีหรือจะเรียกว่ากระทำความชั่วทั้งหลาย ไม่ว่าจะกระทำด้วยกาย กระทำด้วยใจ กระทำด้วย วาจา หากคนหนึ่งได้กระทำความชั่วนั้นไปแล้ว เขา ถูกหลอกลอก หลอกด้วย การกระทำของบุคคลนั้นๆแล้ว บุคคลผู้นั้นย่อมเป็นมารอย่างแท้จริง ลูกทั้งหลาย บุคคลใดที่เป็นมาร บุคคลที่เป็นมารนั้น คือบุคคลที่พลอยวุ่นวาย สร้างความทุกข์ ให้แก่ผู้อื่น บุคคลใด ที่พลอยกระทำตนนั้น ว่าฉันรักศาสนามากนะ เธออย่ามายุ่งกับฉันนะ เธออย่ามาทำศาสนาฉันแบบนั้นแบบนี้นะ โดยที่ตนเองนั้น ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะอยู่ในฝ่ายสงฆ์ที่ดูแลความเรียบร้อย ดูแลความสงบระบบระเบียบตนได้กล่าวว่าคนนั้นที ว่าคนนี้ที เธอเนี่ยพูดผิดนะ สอนผิดนะ เธอเนี่ยทำไม่ดีนะ สายปฏิบัติธรรมนั้นบางวัดนี้บางวัดนั้นบ้าง พระองค์นั้นบ้างองค์นี้บ้าง บุคคลที่คอยก่อกวนวุ่นวาย แก่ผู้อื่นนั่นแหละลูกเอ๋ย นั่นแหละคือมาร หากสมมติว่ามีอยู่สองพี่น้อง ฉันก็บอกว่า ฉันรักบ้านของฉันมากเลย เธอก็บอกว่า เธอก็รักบ้านของเธอมากเลย ก็คอยแต่จะจ้องว่า เธอทำบ้านสกปรกทำไม ทำไมเธอไม่ดูแลให้มันสะอาด คนนู้นก็บอกว่า เธอทำบ้านสกปรก ทำไมไม่ดูแลให้มันสะอาด เถียงกันไปเถียงกันมา ฉันรักบ้านของฉันนะ เขาก็บอกว่า ฉันก็รักบ้านฉันเช่นเดียวกันนั่นแหละ ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา เป็นยังไงล่ะลูก บ้านมันยังเป็นบ้านอยู่ไหม บ้านก็มีแต่ความทุกข์ความเร่าร้อน ความสับสนวุ่นวาย เป็นยังไงล่ะลูก คนอื่นที่พบที่เห็นเขามองมาเป็นยังไง เขาก็บอกว่า โอ้ ไอพี่น้องพวกนี้ ไหนมันบอกมันดีนักหนา ไหนมันบอกมันรักบ้านมันนักหนา แล้วทำไมล่ะ มันถึงมานั่งทะเลาะกันนั่งตีกัน อยู่อย่างนั้น ไอ้พวกนี้มันบ้า ไอ้พวกนี้มันไม่ดี บ้านตัวเองบอกว่ารักนักรักหนา ฉันก็ถีบทีหนึ่ง เธอก็ถีบทีหนึ่ง ฉันทุบบ้านทีหนึ่ง เธอทุบบ้านทีหนึ่ง เปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือกัน ทุบบ้านอยู่นั่นแหละ จนบ้านนั้นเล่าร้อน ผุพัง จนมันจะพังไปอยู่แล้ว คนอื่นเขาเห็น เขาก็มีแต่สมน้ำหน้า มีแต่ว่า มีแต่นินทา บุคคลหนึ่ง ถ้าเขาเจอสิ่งใดและเขาสมน้ำหน้าใส่ เขาก็เป็นกรรมอีก กรรมวาจา กรรมมาจากจิตใจ อันก่อเกิดความเชื่อทั้งหลายนั่นอีก และถ้ากลุ่มหนึ่งล่ะลูก อีกกลุ่มหนึ่งที่เขาก็สงสารเมตตาอินดูเราเหมือนกัน เขาเห็น เขาก็บอกโอ้ยไอพี่นี่มันดี น้องแหละมันชั่ว อีกคนนึงก็บอกน้องน่ะมันดีพี่แหละมันชั่ว แบ่งพรรคแบ่งพวกกัน แล้วมันก็แยกกันฉันด่ากลุ่มของเธอบ้างเธอด่ากลุ่มของฉันบ้าง ฉันว่าเธอไม่ดีบ้างเธอว่าฉันไม่ดีบ้าง ฉันแช่งเธอบ้างเธอแช่งฉันบ้าง เกิดการแบ่งแยกทะเลาะวิวาทเกิดการสร้างกรรม จากวาจา จากการกระทำเล็กๆน้อยๆเติมเข้าไปเติมเข้าไป ทีนี้เป็นยังไงล่ะลูก บ้านก็พัง ไอ้บ้านที่ว่ารักรักจะตายนั่นนะ พัง ไม่มีชิ้นดี ไอ้ลูกที่บอกว่ารักบ้านรักครอบครัวนั่นนะลูก ได้สร้างความทุกข์ได้กลับกลายเป็นมารเรียบร้อยไปแล้ว และได้พังบ้านนั้นไปแล้วเรียบร้อย นั่นแหละลูกเอ๋ย ก็เช่นเดียวกัน อย่างทุกวันนี้ ก็มีแต่ปัญหา ฉันว่าเธอบ้างเธอว่าฉันบ้าง พระองค์นั้นดีองค์นี้ไม่ดี สายปฏิบัติธรรมนั้นดีสายนี้ไม่ดี ว่ากันเข้าไปลูกเอ๋ย ลูกทั้งหลาย กำลังจะทุบบ้านของลูกทิ้ง กำลังจะทุบบ้านที่ลูกว่า ลูกนั้นรักมากรักนักรักหนา ลูกกำลังจะพังมันลงแล้ว มัวแต่ทะเลาะกัน มัวแต่ว่ากัน มัวแต่จ้องจับผิดกัน เธอผิดตรงนั้นฉันผิดตรงนี้เธอไม่ดีอย่างนั้นฉันไม่ดีอย่างนี้ มัวแต่จ้องกันอยู่อย่างนั้น แล้วใครล่ะลูก ใคร คือผู้ที่เสื่อมเสียอย่างแท้จริง ศาสนาพุทธ ศาสนา ที่เป็นศาสนา ตั้งขึ้นมาด้วยความสวยงาม ตั้งขึ้นมาด้วยความ อุดมสมบูรณ์บริสุทธิ์ ดุจผ้าขาวไม่มีสิ่งใดที่จะปนเปื้อน แต่ลูกทั้งหลาย กำลังเอาการกระทำของตนเองนั้น ไป ป้ายใส่ทุกวันทุกวันทุกวัน ลูกทั้งหลายเอ๋ย ใครคือมาร มารคือการกระทำความชั่ว เหตุที่ก่อเกิดความชั่วทั้งหลาย มาร คือคนที่กระทำความวุ่นวายให้แก่บุคคลอื่น บุคคลที่บอกว่ารักศาสนาเคารพพระพุทธเจ้า คัมภีร์ไม่รู้กี่ร้อยเล่มกี่พันเล่ม ก็อ่านซะจนหมดจำซะจนหมด ลูกเอ๋ย ลูก อ่านแล้วจำแล้วประพฤติปฏิบัติตามด้วยหรือเปล่า หากลูกอ่านแล้วจำแล้ว ประพฤติปฏิบัติตามแล้ว ยอมแน่นอนว่า ลูกจะไม่ทำตัวเป็นมาร คอยก่อกวน วัดนั้นบ้าง วัดนี้บ้าง ศาสนานั้นบ้าง ศาสนานี้บ้าง วุ่นวายอยู่แต่กับคนอื่นหรอกลูกเอ๋ย เพราะถ้าหากว่า เป็นบุคคลหนึ่ง ที่ประพฤติปฏิบัติตาม คำสอนสั่งของเราจริงๆแล้วนั้น จะไม่ยุ่ง จะไม่วุ่นวายกับใคร พึงปฏิบัติและไขว่หา สิ่งที่ตนนั้นจะหลุดพ้นทุกข์ เมื่อตนนั้นหลุดพ้นทุกข์แล้ว ก็จะคอยสั่งสอน เผยแผ่ เผยแพร่ธรรมออกไป ชี้แนวทางที่ดีออกไป ให้แก่บุคคลอื่น ไม่มีทิฏฐิ ไม่มีสิ่งใดผิดหรือถูก ขึ้นมาด้วยการตัดสินของตนเอง การกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่สร้างความวุ่นวายก็ดี เพ่งโทษเพ่งเล็งผู้อื่นก็ดี การกระทำทั้งหลายเหล่านั้น ไม่ได้มีสอนไว้อยู่ในคัมภีร์ การกระทำอันใด ใครทำไป ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น หากใคร ที่คิดว่า ก็ฉันหวังดีกับศาสนาจริงๆนี่ ฉันเห็นไอ้คนนั้นไม่ดี คนนี้ไม่ดีมันสอนผิดสอนไม่ถูก ฉันก็เลยบอกก็เลยพูดไป และตัวเองล่ะลูก ตัวเองรู้ได้ยังไงว่า ตัวเองนั้นสอนถูกแล้ว แล้วตัวเองล่ะลูก พ้นทุกข์แล้วหรือยัง แล้วตนเองล่ะลูก เอาตัวรอดหรือยัง หากว่าเอาตัวรอดแล้ว ย่อมรู้ว่าการกระทำอันใด ใครทำเอาไว้แล้ว บุคคลนั้นย่อมได้รับ เรา ไม่ได้มีหน้าที่ ที่จะต้องไปว่าคนนั้นว่าคนนี้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย บุคคล ที่ดีแล้วอย่างแท้จริง บุคคลที่ควรแก่การที่จะชี้ทางแก่ผู้อื่นนั้น เขา จะไม่ว่าใครเลย เขา จะไม่บอกเลยว่าใครผิดใครถูกใครดีใครชั่ว เขา จะรู้ทันเหตุการณ์ทุกอย่างว่า บุคคลผู้นี้เป็นเช่นนี้เพราะอะไร บุคคลผู้นั้นกระทำเช่นนั้นแล้วจะเจออะไร เพราะอะไร ถึงแม้ว่าจะเป็นมารในศาสนา แต่ก็ปล่อยเขาไป เขาหรือจะชนะความดีได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย บัดนี้ ลูกจงกระทำตนนั้นให้เป็นผู้สงบสุขอย่างแท้จริงเถิด ถ้าลูกนั้นเป็นผู้ที่สงบสุขอย่างแท้จริงแล้ว เมื่อถึงเวลา ทุกอย่าง เขาก็จะหมุนเวียนไปตามกฎกรรมกฎเกมของเขาเอง โดยที่เราไม่ต้องไปทุกข์ไปร้อนอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าใครจะทำอะไร จะทำดีทำชั่ว มันก็เรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา นั่นแหละลูกเอ๋ย นั่นคือมาร มารที่มาสอบจิตของเรา สิ่งที่กระทบทางหูบ้างได้ยินบ้างทางตาได้เห็นบ้าง ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างทั้งหลายนั้น นั่นแหละลูกเอ๋ย นั่นคือมาร ถ้าหากว่าลูกนั้น ไปหลงอยู่ในคำพูด ไปหลงอยู่ในการกระทำ ไปหลงอยู่ใน สิ่งที่มาหลอกหลอกตาหลอกใจของลูกทั้งหลายนั้น จนลูกนั้นกลับกลายเป็นมารไปอีกคนนึง ก็ไอ้คนนั้นมันว่าอย่างเนี้ยมันไม่ถูก ร้อนรุ่ม โต้ตอบดิ้นรน นั่นแหละเขาเรียกว่า เราถูกมารหลอกไปกลายเป็นมารเสียแล้ว ลูกทั้งหลายเอ๋ย หากว่าลูกนั้นเป็นผู้ที่รักศาสนา จงประพฤติบำเพ็ญปฏิบัติตน ให้พบความพ้นทุกข์เถิด เพราะเรา ไม่เคยสอนสั่งให้ใคร ไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของใคร เรา มีแต่สอนสั่ง ให้จงดูตนเองเถิด อย่ามองดูผู้อื่นเลย จงกระทำตนให้ตนนั้นให้ดีเถิด อย่า ไปชี้ทางผู้อื่น ให้เขานั้นดีเลย เมื่อตนนั้นดีแล้วจริงๆ ตนก็จะรู้และเข้าใจ ในเหตุต่างๆ ลูกทั้งหลายเอ๋ย เมื่อลูกได้รู้แล้วว่า ใครคือมาร มารคือใคร มารคือสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย สิ่งที่หลอกหลอกตาหลอกใจชักจูงลูกให้ไปหลงก่อความวุ่นวายทั้งหลายนั้น เมื่อลูกได้รู้เช่นนั้นแล้ว ลูกก็จง ปล่อยวางเสียเถิด อย่าไปห่วงศาสนาจนกลับกลายเป็นมารเลย อย่ารักศาสนาจนตนนั้นต้องกลายเป็นมารเลย อย่าทำเช่นนั้นเลยลูกเอ๋ย อย่าเสียสละตนขนาดนั้นเลยลูกเอ๋ย เพราะถ้าลูกเป็นบุคคลหนึ่ง ที่เสียสละตน เพื่อศาสนา แต่ลูกหลงทางมาร ลูกกลับกลายเป็น หนึ่งในกลุ่มคนที่สร้างความเดือดร้อนให้ศาสนานั้นทันที ถ้าสองคนก็เสียสละเช่นนั้น สามคนก็เสียสละเช่นนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย ลูกเอาความเสียสละของลูกนั้น ไปทำในสิ่งที่ผิด ไปทำในทางที่ผิด กลับกลายเป็นมารก่อกวนศาสนาไปเสียแล้ว จงเอาความหวังดีของลูกนั้น ประพฤติปฏิบัติกระทำตนให้ดี เมื่อเราทำตนให้ดีแล้ว บุคคลผู้อื่นเขานั้น เมื่อเขากระทำไปกระทำไป เขาก็ย่อมได้รับผลของกรรมของเขานั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงรักษาความดีของตนเอาไว้เถิด อย่าเป็น มารโดยไม่รู้ตัวเลย แล้วก็เช่นเดียวกัน บางคน บอกว่าก็ฉันมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลนี่ ฉันเป็นผู้ที่ถูกจัดตั้งให้ต้องดูแล เลยต้องดูแล หากท่านเป็นพระ ผู้ที่มีความตั้งใจก็ดี หรือว่าถูกแต่งตั้ง ให้เป็นผู้ใหญ่ ที่คอยดูแลศาสนานั้นแล้ว ท่าน ก็จงทำตามหน้าที่ของท่าน ให้มีหลักฐาน ให้ผิดอย่างชัดเจน และท่านค่อยหาวิธีลงโทษ หรือบอกกล่าวตักเตือน ตามความผิดนั้น แต่จงอย่าให้จิตของตนนั้น ไปปนเปื้อนไปสุขไปทุกข์ไปเดือดไปร้อนตาม จงอย่าปล่อยจิตปล่อยใจของตน ให้ถูกมารเหล่านั้นครอบงำเอาไว้ โดยที่ไม่รู้ตัว หากท่าน ไม่ได้มีหน้าที่ ที่จะต้องดูแล ในส่วนตรงนี้ ท่านก็จงทำหน้าที่ของท่าน คือการดูแลตนเองให้ดีก็พอ แต่บุคคลใด ที่มีหน้าที่ดูแล ความสงบเรียบร้อยระเบียบของสงฆ์วินัยของสงฆ์ บุคคลผู้นั้นก็จงทำหน้าที่ของตน อย่างเที่ยงธรรมเที่ยงแท้ และให้มีเหตุมีผล และจงพิจารณาไป จงกระทำเช่นนี้เถิด แล้วลูกนั้นจะไม่ต้องโดนกลับกลายเป็นฝ่ายมารไม่ต้องถูกกลับกลายเป็น ผู้ที่มา ทำร้ายทำลายศาสนา ก่อความวุ่นวายให้กับศาสนา ลูกทั้งหลายเอ๋ย เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว ใคร คือลูกของเรา ใคร คือลูกของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ใคร คือผู้ที่อยู่ในศาสนาพุทธอย่างแท้จริง บุคคลใด ที่คอยปฏิบัติ ประพฤติกระทำแต่ความดี ขึ้นชื่อว่าความดีทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นความดีในรูปแบบไหน จะเป็นความดี ในแบบที่ทำตาม ในพระคัมภีร์ หรือจะเป็นความดีที่รู้ใหม่ ทำใหม่ แต่หากว่าเป็นความดีนั้นแล้ว การกระทำนั้น ย่อม ที่จะเป็นลูกของเรา ไม่ว่าลูกจะทำตามในพระไตรปิฎก ที่ได้ทรงสั่งสอนเอาไว้แล้ว หรือว่าลูกจะได้ทำตาม ในสิ่งในเหตุที่ลูกนั้นได้ปฏิบัติไปแล้วก็ได้รู้ได้เข้าถึงว่า ต้องปฏิบัติแบบนี้ทำแบบนี้ แต่ลูกทำความดีหรือเปล่า ถ้าลูกทำความดีสั่งสอนด้วยความดีความถูกต้อง ไม่ได้สั่งสอนให้ใครไปทำกรรมชั่ว นั่นแหละลูกเอ๋ย นั่นคือลูกของเรา ลูกทั้งหลาย บุคคลใดที่พึงประพฤติปฏิบัติตนเอง กระทำตนให้ดีไม่สนใจ แก่หมู่มารทั้งหลายสิ่งที่ลอกหลอกตาหลอกใจยั่วยุยั่วยวน ดึงจิตใจของเรา ให้ไปอยู่ในฝ่ายของมารทั้งหลายนั้น เรียกว่าเป็นลูกของเรา ลูกทั้งหลายเอ๋ย หากลูกเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง หากลูกรักศาสนาอย่างแท้จริง หากลูกปรารถนาที่จะให้ศาสนาเติบโตนั้นอย่างแท้จริง ลูกจงดูตนเอง สร้างตนเองนั้นให้ดี และให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด อย่ามัวแต่ทะเลาะวิวาทเพ่งเล็งเพ่งโทษซึ่งกันและกันเลย แล้วศาสนานั้น ก็จะเจริญงอกงามงอกเงยขึ้นมา ด้วยความดีของลูกทั้งหลาย จงร่วมมือร่วมแรงกันเถิด ไม่ว่าเขาจะทำอะไร ความดีในแบบไหน ไม่ว่าเราจะทำอะไรความดีในแบบไหน ฉันทำความดีอย่างหนึ่งเธอทำความดีอย่างหนึ่ง ทำไปทำไป ไม่ว่าในรูปแบบใด ทีนี้ความดีก็มารวมรวมรวมกันไว้ แล้วก็กลับกลายเป็นความดีที่ยิ่งใหญ่ เป็นศาสนาที่ไม่แตกไม่ร้าวฉานไม่ทะเลาะวิวาทกันไม่เพ่งเลงกันไม่โทษกัน ดังนั้นศาสนาจึงจะเป็นที่พึ่งของโลกอีกต่อไปได้ จงกระทำอย่างนี้เช่นนี้เถิด อย่าแลกไม้กันทุบศาสนาเลย ฉันทุบทีเธอทุบที จงอย่าทำเช่นนั้นเลยลูกเอ๋ย จงค้ำหนุนศาสนาเอาไว้ด้วยความดีเถิด ไม้ที่ถือนั้นอย่าทุบลงไปเลยลูกเอ๋ย จงค้ำเอาไว้เถิด ร่วมด้วยช่วยกัน ดูแลรักษาเช่นนั้นเถิด จงประพฤติปฏิบัติให้ตนเองนั้นดี แล้วทุกอย่างจะดีเอง จงอย่าเพ่งโทษเพ่งเล็งผู้อื่นเลย ลูกเอ๋ย สาธุ